สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อป้าลุงเอ้ย
มามาออกลูก
น่ะกินข้าวปุ้นแล้วไปละสวดโยดแล้วเด้
<laughs>
อืมโยดออกแล้วบ่ให้หุ่นบ่จากดีแล้วบ่ฮ้อนอีกให้โตก็ได้
ฮอดไปเบิ่งด้วยคือได้คือได้บุญน่ะนะเฮ้ยแต่เฮ็ดแอลดีดีได้
แกพาใส่กระปุกลมเลย
สร้างบ่มีบุญอีกเนาะให้นางไปฮอนนี่
มีอยู่เลย
ฮะ
ยันได้หลินอีตมอยู่คนไปบุญกับมัน
อันมันจะจืดให้ร้านไปซื้อเกือบสันสูงมาใส่
อ่ะ
ยันแบบยันแบบว่าพ้นตกอะนะ
ว่าสิพาซื้อเกิดได้ไหมนะ
เออ
ร้านซื้อเกือบมานี่
เสียดายพี่น้อง ผู้ใดมีกา
บ่บ่ต้องมาซื้อใส่เด้อย่าแม่ฝนตกอย่างเงี้ย
บุญนั่นน้องนักเขียนว่าสิอุ้มอุ้มมังไอคิว
เฮ้ยแบบนี้นะมันจังเท่
พี่น้องค่ะเสียอย่างเดียวนี่แหละค่ะ
แนวพามันบ่เห็น
มันจังเท่ดี
เห็นอยู่คำอุ้มเข้าไปหางยังบ่ทันอุ้มมันยังมันเอาไปทางไหน
อืม
มันหายมันหายมันเบะ
คนลายมันอยากมีข่าวมันนอนบ่
มันแบบมันย่านเนี่ยมัน พอซ้อนสิไปโอ้มันมันหาย
อื้อหือ
มันมันอารมณ์บ่ดีบางคนลายมันฮอด
คนลายลิ้น
อืมมันฮอด
ลายลีบุญน้องเขียนเนาะ
จะลงให้ลงหน้าเลยเด้
ได้อันนี้หรอโหดโอ้โห
โอ้โห
อืม
ลายจนคุ้งนั่นหนาหางเ
อ่
แม่
ขาจนบ่ออก
า
แม่น บังไพ่เขาบริญาต
ปกติเขาจนไป
น้องไผ่นะ
เลยได้อเฮ้ย
เอาได้
แม่น
ป
หน่อย
จนเขาสิหายใกล้ปั้นเขาสิไปหายใกล้กันหางบาง
าโท
ปานนั้น
ไฟปะน่ะ
อันนี้เราจุกันเลยเด้อเฮ้ย
มันบ่ยาก
บ่คันคันอยู่หนทางก็โลดแล่นเด้เขาก็ย่างเขาก็หุ่มเข้าไปเขาอยากเบิ่ง
อีกอย่างมันกับบางกำแพงบางมันห้านค่าเขาบางเนาะเพื่อสิไปเห็นเนาะ
เออแม่มันบ่มีแบบ มันบ่คือทงไร่ทงนาประมาณนี้
เขาจะจูดในใช่จ้ะ
อยู่ในโรงเรียนเด้โรงเรียนบ้านละบ่
โอ้
หน้าที่ไปจูดอยู่ทงนาพูนทางปานาบ่น่ะ แล้ว
รถกระโพดกระเลือเนาะ
แล้วมาที่เจ้าเมืองสิออก
ได้ แต่ก็จุดจะได้เมื่อ
เจ้าเมืองสิออกบัดรถทางทางออกก็บ่มีเลยกองร้อนจะมาหายกันตะพื้ตะพืดอ๋อ
อื ม
<laughs>
ทางยังจะเมืองสิออก
รถลายลีเด้อ
ตีสามเหรอ
อืม
ตีสามไม่เหตุ
อืม
ไอ้แตงไปอยู่เมืองเลย
ตีสามเป็นเหตุ ใส่มาตีสามจ้ะ
เห็นนั้นน้องกี่เช็คอินมา
น้องชายอ่ะ
เห็นนั่น
ตั้งแต่มื้อนี้ฝากไปมื้ออื่นสิบเอ็ดโมงสี่
เห็นละสาวข่อยย่างอยู่ <laughs> เป็นอะไรวะเห็นนอนย่างโคโล
<laughs> เราสาว
คนละเมื่อแล้วนะ
อ
เอามันเป็นคำขอนี้
ี
ใครเป็นคนคามนะขอด
แต่สิ
ลูกเกียนนี่น่ะ
แต่ซิตี้เกี่ยวดินทราย
หมอมาขอด
เกี่ยวดินทรายแย่
คอยไปเรื่องนะครับ
เออก็ลืมถามมัน
เหยียบดินทรายเล่นขึ้นพ่นเล่นขึ้นก็ห้าง
ใครเป็นคนครับ หมอมาคูณหรือมึง
เอา เกี่ยวดินทรายเมื่อไหร่
เจ้ากินทราย
ฝนจะตก
ป้าว่าวเนี่ยนะกูย่านเนี่ยมึงขี่กับมึงตลอด
ร้ายเบิร์ดจานหนึ่งพี่น้องจ้า
เอาอีกไหมเฮ้ย
โอ้เขาก็ขี่มา
เอาอีกก็ได้
อิ่มแล้ว
มันเจอดินทรายแล้ว
ลอย
บ่
โอ้ยทองมันอยู่เนาะ
แจ้งรถ แม้จะขี่ไป
เอาอีกทีเฮ้ยเอาอีกท
ไปตาเฮ้ย
สาวหุ่
ไว้ด้วย
ี
นนะเตรียมไว้
คอยขี่มามันหรอก
โซ่ผู้ชายเบิ่ง
เออ
อุ้ยนาง
เจอดินทราย
แล้วสาวเพิ่นเป็นอะไรเพิ่นตกลง
นี่มันเลยพากันลุกกูที่
เพิ่นคืออีก
พาเลยยืนเฉย
เซ เบิ่ง
ตกเลย
มื้อนี้ก็ย่างต่อนะครับ
อืม
อืมย่างเด้อ
วันบุญน้องเคียมันคืออันนั้นนี่
ไปไสมื้อนี้นะ
เห็นบ่บ้านนาบ่อนั่นตกกงไม้นั่นซักแต่ยาบ่ได้ย่างก็ตายเลยเด้
ไม่หาแล้ว แดดประมาณเช้านี่แหละ
อืม
อืม
บ่
มันต้องย่างน้ำ
เป็นเรื่องดินทรายไรแท้
ตกสูงเถอะบ่
สูงแล้วตกกกตก กกย่าง
ฝนตกทำมันเปื้อน
กกย่างพังแต่ว่ากกย่างหันตีเนาะเฮ้ย
ขึ้นเทั้งต้นยาง
เป็นว่าลูกนก
ฮะ
คือดูดูแน่
พังว่าวนี่ตายย้อนลูกนก
อืม กกย่าง
บ่ไปตาขึ้นเนาะเฮ้ย
เกี่ยวที่ใช่
ตกลงมาแล้วก็ซักยา
อืมบ่แม่นถึงเวลาของเรา ถึงเวลาของไผของมัน
ซักยาแล้วก็มากกตบกกม่วงอีกจะได้ตายนะ
โอ
คนผู้เดียวนะ
้
ขึ้นไปยังต้นม่วง
คือน้องห่วงเลยเออ
ก็สิเกิดเอาหมกม่วงนี่แหละ
<laughs> อิ๊ว
จางน้ำอีกเลย
ก็จะเกิดเอาต้นม่วงเนาะ
เนย
เออ
ฮอดงานเพิ่นเนาะขนาดเนาะ
เล่นตลกซะสู ตั้งวงเล่นตลกซะ
อิ๊ วนางนางสุดใจของนางนางก็เลยจับมือไป
ต่างทาง
ถึงเวลาของเพิ่นแล้วค่ะ
เลย แท็กไปเลย
พี่น้องซ้ำไอ้น้อง มันปากกับท่านในสิ
หอนเรื่องนะคุย
อืม
อืมงามเด้ สีโซพี่นางก็งามงาม
ที่โซของแท้บ่เฮ้ยกินข้าว
อีหยังไงขอ
เออก็ได้ยินเสียงแบบ
ปุ้นบ่เป็นถ้วยยังบ่ออกอยู่
โอ้ยเนี่ย
บีบคอมันแนวนี้
<laughs> คำแม่รุดแอกลงอ่ะพ่อเอ้
บ่รู้ไปเนาะ
อืม
โอ้ยตัวเบาอยู่ได้หกสิบกิโลเอง
บ่ หกสิบเท่าไรเฮ้ย
บ่ฮอดหกสิบจ้ะ
ฮะมันซ้ำกันกับเอื้อยเด้อบ่นี่
สิบแปด
อืมห้าสิบแปด
หกสิบ
เรื่อยยังหกเรื่อยหาสิบเก้า
เต็งนะหกสิบ
เมื่อก่อนน้ำหนักแน่สี่สิบเก้าเองได้
ไม่นุ นุมึงบอกเขาว่าบ่ต้องคล้องบ่ เออดีแล้ว
เขาบอกว่าบอกข้อเขาว่า
อืม
อืม
เขาสั่งยังโหบอ เขาพูดแล้วก็
อืม
ปักงอกแล้วก็ยังอีกเนี่ย
อิ่มแล้วเด้นี่
เล่น
เฮ้ย
บไดใส่เต็มสูตรมากเนาะเสียดายเด้
คือ
เฮ้ย
ที่ก็ใส่เต็มสูตร
บ่ใส่เต็มสุดมา
ปล่อยเขากินในเด้องวดหยามเจ้าน่ะเขาใส่หุ่ดได้หันเด้องวดน่ะ
มาเด้
กินมันเบิด
เด้อ น างน้อยกินบ่เบิด
กินมันเบิดโลดกินโลด
นางน้อยกินละลายหน่อยจังสิละอ้วน
อย่างนี้
อืม
เออ
กินให้เบิร์ดเด้อหญิงเด้อ
สามหยกเลยลุงหน่อยนะ
มันบ่ได้จับหยัดใส่ปากเด้
แม่น
อืม
เฮ้ย
พี่น้องจะมาคุ้มใครอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
ผมมาหมดงอกงอก
กระเทยตัวนี้นะ
เป็นได้ระบาดนะขอบคุณนะ
แซ่บแซ่บ
ทานค่ะ
เท่อยู่บ่
แซ่บ เฮาซิมมึงเลยอยู่เทิงแซ่บ
เคบอกเคกูก็ต้องเคก่อนแหละเนาะอืม
<laughs>
<laughs>
อิ๊ว
น้อยหนึ่งกับคิว อืมน้อยเดียวหนึ่งปลายมันสิ
คิ้วอย่าง
งอก
บ่ทงงอก
เออเจ้า
แค่ถั่วงอก
โอ้
บ่มักบ่
วะ
ยสาวงาม
เออเราบ่มักกินถั่วงอกก็ลืมถามเราเนาะลูก
บ่ผู้ผู้บ่มักกินถั่วงอกก็บ่มักเด้อ
เออ
เผือกปลายมันน้อยหนึ่งคือว่าเขียวเขียว
อืม
บางคนกับผ้าคาต่อกับบ่มากนะ
อืม
อืม
ถ้าเจ้านั้น
อืม
ที่ว่า
อันนี้กินเบิด
กินกับ
พักอิหยังเขา
ทุกอย่าง
เผอ
กินกับลาบนะใบใบใบแปรใบแปร
ที่ขวางหน้า
ยืนสวยๆนะ
เขาก็ยังบ่มักเขาเหม็นแบบ
ยั่ว
อืมผักกะทองนะเขายังบ่มัก
ๆอืม
ยั่วผู้ชายนะเฮ้ย
ถ่ายเก็บเพชรนู่นน่ะได้หูปะ
อืม
เออเห็นแบบนั้นแต่
อืมจะลงไปเก็บนะ เออเลยเห็นยังได้ลงไปเก็บมัน
อืม อืม
แต่กะหมอ
หาคุณจีหล่อฮะ
เฮ้ยอันถ้าเก็บเฮ็ดนะเต็กไปน้ำลายสิบนาที
ฮะ
สมัยทางทั้งหลัง
เต็กก็เสียนะนี่เฮ้ย
เออ
อีน้องกูสิถอดเกิบกันเด้อ ประมาณนี้นะ
ฮิ
ทากุจิรอไปเลย
ถ่าเก็บเห็ด ถ่าคุดจิรอแบบไรเฮ้ย
ทา คุณจีรอหนู
อ่า
เออ
อ่า
เอ้ยตายแล้วเนาะ ใส่จำๆเข้าไปสมมติว่าได้ดอนเนี่ยพอแห้งแล้วออกมานี่
บ่ได้อันนี้ยังอันนี้ยังบ่ได้จามได้อันนี้นะมันที่
เออ
ถ่ายบ่เลย
มันบ่ป้อนออกมาบ่เฮ้ย
เออ
ใส่นิกไว้อยู่เนาะ
โอ้ยตั้งหลายโตเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดได้มันสิปอน
พูดว่าแม่ใส่มาจากโตสี่โตเขาได้ใส่ไว้
พูน
อ่ากันไว้เป็นก่อน
กันไว้
กันไหม
<laughs> อิ๊
ครับ
ว
โอ้ยมดลูกมันมันก็เก็บไว้ดีอยู่
เออ
ยังมันลูกย้อนวะ
ให้มันลูกออก
คนงามกันนี่ต้องเก็บไว้แบบ
แม่มีซีนเนี่ยจังหน่อย
ความสวยความงามนะดู
มีซีนจังหน่อย
เออ
ช่องคำสำคัญ
คันผมอีนางยาวกับอีนางคือได้ บ่ต้องตัดมันเด้อ
มักผมยาวหรือว่าไหน
ปกติบริมาผมยาวแต่มันมุดมาด
โอ้ย
มันมันเนาะ
เจพละนี่เราก็ยัง
ประมาณว่าจะพนาผมเป็นที
อืม
เสียดายตอนสงกรานต์เนาะเอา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 มาเป็นคู่สาวแสดงเนาะ
ไปเตียงไว้ให้ เดี๋ยวนอกนะก็เอาออกมามายายไว้นะ
ฝากจะได้
เรื่องที่โทรหาเพื่อนอ่ะ
ยายตากแดดนะ บ่ว่าสิหายมันยากมันบ่ได้ห้อง
เอาเลยว่าตาจะลง
ให้เบิ่งคนงามนี่เด้อ
นะหัน
กุ้งสวดนะครับพี่น้องเอ้ย ห้าเนี่ยโปกก่อน
เฮ้ยสิปกเฮ็ดหยังเฮ้ยไปนั่งพูนบ่ต้องปกบ่ต้องเป๊กเลยกินแล้วบ่สิมาปก
จะหัวยังก็เดี๋ยวนี้เฮ้ยจะหัวยัง
ตอนกินยังบ่ปกเลย
ฮะเดี๋ยวได้ไหม
อืม
ไม่หัวฝันนี่
อีน้องเอากระต่างมานั่ง
เอาไปเลยเฮ้ยไปนั่งรถอ่ะ
เอามา
อืม
นี่
วันนี้หมองเขาถ่ายรูปบ้าแต่จะได้โก
บัตรให้หมองเขาถ่ายรูปนำ
อาลีนนี่แหละแม่น
เอาพ่อใหญ่จ่อยบ่คือเห็นอันนี้บาด
จักเวลาคนบ่อยู่มันบ่จูด
ไปดังไฟ
<laughs> อิ๊
โอ้ยลุงจะกระไดเนาะจะอู้กัน
ว
ไม่ว่าว่าอู้กระเทยกับว่าโลดเนาะ
<laughs> อิ๊ว
อูขยะวะ
น้องพญาจอยกัน ตั้งไพ่อุดกระยะพี่น้องมึงดูเดี๋ยวควันมา
เห็นเด้อเดี๋ยวเฮ็ด
ว่าว่าอะไร
อู้ทางตก
ทั้งนั้นตกเลยแหละเบิ่ง
คนสิตกกันเลยสิจู
เราก็ยันฝนตกเนาะ
อ้าวจะไปนอนสบายเดี๋ยวมึงไง เออไปเฮ็ดเวียกเด้อหัวหน้าเฮ็ดเวียกเด้อ
เอาไว้
เอาบ่ยา
ระบ่าวจะเบิ่งนะ ระบ่าวผู้บ่าว อ่า
นอน
เจ้าบ่เจ้าบ่ต้องมายิ้มให้ข่อยเด้อ ข่อยคาร่ำมื้อนี้วันศีล
ได้ จ้ะ
ไปใช้กินหัน
อ้าโซ่ทราบเขาพูดจะมาแซ่บเพ่นี่
มานางเลิศมา
ป้าไม่อยากเจอเลียศอกพี่น้อง <laughs> ฮิว
<laughs>
เบิ่งนะพี่น้อง
เจ้าอยากขับพุ่นไปเลย
แซ่บแห้ง
มันห้อยศอกมันมันเหี่ยใส่แขน
อวยมาใหม่ดูกล้องนะอวยมาใหม่ดู
มันบ่มีน้ำล้าง
อวยไปแล้วเบิ่งแด เอา
<laughs> ฮิว
ข่อยนี่พาเขากินน่ะ
ผู้นี่พากิน
อืม ไปโทษเขาบ่ได้นะ
เดี๋ยวเคี้ยวพากิน
ถ้าสิโทษแล้วโทษเสือเคี้ยวพี่โลด
โทษที่หากเจ้านี่แหละ ไปหกอ่างเพลงมาให้
หานอนค่ะ
ร้อยปากกินข้าวปุ้นแล้วมันสิเบิดแล้วได้ปากนะท่าอีกไหม
คือมืดให้ไปนอนในสาย
โอ้ยต้องเติม
สีซบอีลอยนางงามงาม
เติมอีกเอามา
คุณพระ
เรียก
อยากนอนก็กนอนดอก
รวบรวบ
เบอร์แป๊บเดียวนอกใจแหละสร้างสร้าง
อืม
เตรียมมาคือ
กินได้ไหมพ่อเจ้าอยากอะไร
ฝนสิตกห้ามจุมเฮาเลย
พอมากินได้ไหม
โอ้บ่แม่น จัก
ของไอ้ตึกกินแล้ว
เอาให้พ่อนะ
ตกบ่ฝนตกแห้งบ่หัวหน้า
โอ้ฝนตก
เหม็นแล้วเมฆทางเฮา
อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอาตอนจุมเฮาลงไปน่ะเรา
ติดตามน้องแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้
เรามาวัดมันต่อเลยนะพอไกลวัดเพราะว่าเรามา
อป้าลุงเอ้ย สบายดี
ที่จะต่อให้